สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวคอนโดที่กำลังจะสร้างใหม่นะครับ
สร้างใหม่ที่ไหนครับ
สร้างใหม่ที่ถนนเส้นรามคำแหงนะครับ
อ๋อถนนเส้นนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งไหนครับ
อยู่ตำแหน่ง ซอยราม 47 หรือว่าถ้าอยู่กึ่งกลางก็คืออยู่ระหว่างซอยราม 47 กับซอยราม 43/1 นะครับ
พาผู้ชมไปดูหน่อยครับ คอนโดที่จะสร้างใหม่นะครับคอนโดหรูนะครับ
พอข้ามถนนเสร็จก็จะเจอป้ายโฆษณาเลยนะครับ
ขอข้ามถนนตรงนี้นะครับ ซอย 43/1 นะครับ
ใช่ครับ
ตามมาเลยครับ เป็นอะไรนะครับโมดิสลาม
ใช่ครับอยู่รามคำแหง
เป็นคอนโดใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็สูงสุด 405,000 บาทนะครับส่วนแต่งครบเริ่ม 2.25 ล้านบาทนะครับ
อ๋อคอนโดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คอนโดอยู่ที่ไหนครับ อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เดินตรงไปฮะที่คนโบกธงอยู่อะครับ
ครับครับครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าอยู่ที่คนที่โบกธงอยู่นะครับไปดูนะครับ
แล้วก็มี ไฟรูฟด้วยนะครับ นี่ครับสกายรูฟ
อ๋อ เกตมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรครับตรงนี้ครับข้างส่วนที่1ที่2นะครับส่วนที่1กี่ชั้นครับ
อาคารโครงส่วนที่1ขนาดความสูง30 ชั้นส่วนอาคารโครงการส่วนที่2ขนาดความสูง44 ชั้นและชั้นใต้ดิน1ชั้นด้วยนะครับ
โอ้ เราไปดูของจริงกันดีกว่าครับตรงนี้ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็น สถานที่ติดต่อครับอ๋ออยู่ตรงข้ามมอรามเลยนะครับ
แล้วก็จะสูงขึ้นไปข้างบนเลยครับ
อันนี้ครับมาดูครับเกต โอ้มีอะไรฮะบอลลูนด้วยนะ
ใช่ครับ
สกายทูบนะครับ
โอ้ยตรงข้างบนสุดก็จะมี สระน้ำด้วยนะครับ
อ๋อ โมดิสลามนะครับ อ่านง่ายๆก็อ่านว่ารามนั่นเองครับ
รามคำแหงครับ อันนี้ก็คือซอยราม
เอ๊ะมาดูด้วยนี่ครับ
17นะครับ
ดูนี่ใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ครับ มีเหมือนเป็นจอทีวีเรียงรายกันนะครับ
และตอนนี้เขาก่อสร้างหรือยังครับ
ก่อสร้างแล้วครับ
ยังไม่ก่อสร้างครับเพิ่งจะเริ่มให้
ต้องให้คนสร้างเยอะ ต้องให้คนมาเช่าเยอะๆก่อนนะครับ
ต้องมาจองก่อนนะครับมาจองนะ
ใช่ครับ
นี่ซอยราม 47นะครับ อ๋อตอนนี้คนเข้าไปในจองใน โครงการนะครับ
ตรงนี้มีพวกที่สุด
เกตครับเกตครับ เกต
อาจารย์ครับ
ตรงนี้เป็นที่ก่อสร้างนะครับ
หรือว่าเป็นซอยราม 47 นะครับ
ครับ
ตอนนี้ซอยราม 47 สั้นมาก มันนั่งไม่ลงได้
โอ้ตรงนั้นนะครับ
ครับ